วันนี้ก็เป็นเช้าของวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 ก็ใกล้ที่จะสิ้นเดือนเข้ามาทุกที เดือน 10 ของศักราชนี้ก็ใกล้จะหมดลงทุกที เหลือเวลาอีกไม่นาน ศักราชเก่าก็จะเคลื่อนไป ศักราชใหม่ก็จะเคลื่อนมา ตั้งใจจะทำสิ่งใด วางแผนชีวิตว่าจะทำอะไร คล้อยหลังมา ท้ายปีแล้ว จะสิ้นสุดปีอยู่แล้ว คืบหน้าไปถึงไหนได้ผลอย่างไรบ้าง ต้องประเมินตรวจสอบกันด้วย ถ้ามันยังไม่ได้ตามเป้ายังไม่ได้ตามแผน ก็จะต้องปรับปรุงแก้ไข ให้มันได้ อย่าเป็นลักษณะของการผัดวันประกันพรุ่ง นะ แล้วก็ เลาะแหละไปเรื่อยๆนะไม่ สามารถทำได้สักที เมื่อวานพวกเราก็คงได้ทราบแล้วว่าความเพียรมีผลความพยายามมีผลเป็นอย่างไร แม้เราจะยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเราเริ่มตั้งความเพียร การคลายความ ยินดีพอใจก็เกิดขึ้นได้ หรือแม้ว่าเรายังมีเหตุแห่งทุกข์ หากเราวางเฉยบำเพ็ญอุเบกขา การคลายความยินดีพอใจก็เกิดขึ้นได้ ด้วยการทำลักษณะอย่างนี้แหละสุดท้ายก็จะทำให้ทุกข์หมดไปจากเราได้ พระผู้มีพระภาคไม่ให้เอาทุกข์ทับถมตนเองผู้ที่ยังไม่มีทุกข์ทับถม ส่วนความสุขที่เกิดขึ้นแล้วโดยชอบธรรม ก็ไม่จำเป็นต้องสลัดทิ้ง นะไม่สละความสุขที่เกิดขึ้นโดยธรรม ไม่เอาทุกข์ทับถมตนเองผู้ที่ยังไม่มีทุกข์ทับถม ในความสุขที่เราไม่จำเป็นต้องสละหากมันเกิดขึ้นโดยชอบธรรม ขอแค่เราอย่าหมกมุ่น ในความสุขนั้นเป็นพอ นี่แหละที่พระผู้มีพระภาคได้กล่าวสอนเอาไว้ ความสุขมีได้แต่อย่าหมกมุ่นจมอยู่กับมัน ทุกข์ไม่มีก็อย่าไปวิ่งหา เหามาใส่หัว แม้เหตุแห่งทุกข์เรายังมีแม้ว่าเรายัง มีเหตุแห่งทุกข์ที่สามารถทำให้เกิดทุกข์แก่ตนเองได้เรื่อยๆ ขอเพียงเราตั้งใจ ทำความเพียรตั้งใจบำเพ็ญอุเบกขา เดี๋ยวสุดท้ายทุกข์มันก็หมดสิ้นลงได้เช่นเดียวกัน การเปลี่ยนตัวเอง เราก็ยังมองว่ามันเปลี่ยนได้ยาก ดังนั้นการจะเปลี่ยนผู้อื่นมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เหมือนที่พระผู้มีพระภาคกล่าวอยู่ว่าอารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายก็มีอยู่ในโลกตามประสาของมันเท่านั้น หมายความว่าสิ่งต่างๆทั้ง สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งบุคคลสัตว์หรือ สิ่งใดๆก็ตามที่อยู่รายรอบตัวเรา มันก็มี ความน่าดึงดูดมีความน่า ปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจแก่เรา ขอแค่ว่าเราไม่ไปสนใจ ไม่ไปยุ่งเกี่ยว ทุกอย่างมันก็จบ หลายครั้งเรามักมอง โทษ คนอื่นโทษสิ่งรอบข้าง แต่เราลืมนึกว่าจริงๆแล้ว ส่วนหนึ่ง ก็คืออยู่ที่เรานั่นแหละ ว่า เราไปอะไรอะไรกับสภาพแวดล้อมไหม เราไปอะไรอะไรกับคนรอบข้าง สิ่งรอบตัวหรือไม่ ถึงบอกว่าเปลี่ยนตัวเองยังเปลี่ยนยาก แล้วนับประสาอะไรจะให้คนอื่นเปลี่ยนเพื่อให้ได้ดังใจเรา หน้าที่เราแค่เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนการรับรู้ เปลี่ยนความคิด ทำอย่างไรเราจะอยู่กับสภาพแวดล้อมอย่างนี้ โดยที่ตัวเองไม่ทุกข์ ให้เราเกิดปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ มันก็เป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดาอย่างนั้น เหมือนความแก่ชราความเจ็บป่วยความตาย มันเป็นเรื่องธรรมดา สัตว์ที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี สัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็ล้วนต้องแก่ชรา ล้วนต้องเจ็บป่วย และสุดท้าย ล้วนแต่ต้องเสียชีวิต ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ อย่างถ่องแท้ด้วยปัญญา อย่างถูกต้อง เราก็จะ รับได้ ทำใจได้ เมื่อจะต้องเผชิญกับ สภาวะเหล่านี้ อาจจะเกิดขึ้นแก่เราหรืออาจจะเกิดขึ้นกับ สิ่งอันเป็นที่รักของเรา เราก็อยู่ได้ ทำใจได้ ถึงบอกว่า เราเปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนยาก เปลี่ยนตัวเองดีกว่า เปลี่ยน ในลักษณะที่เข้าใจความเป็นไปของโลก เข้าใจความเป็นไปของชีวิต ว่ามันก็เป็นธรรมดาอย่างนั้น เราก็มีความเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นจากความเป็นอย่างนั้นไปได้ ถูกต้องหรือไม่ นั่นแหละ คิดพิจารณาให้ดี เพื่อให้เรา ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่าง มีความสุขกายสบายใจ รับได้แม้จะมีอะไร เกิดขึ้นก็ตาม เพราะทั้งหมดก็ล้วนแต่เป็นธรรมดาของชีวิตทั้งสิ้น พระผู้มีพระภาคจึงกล่าวอยู่ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่มีสิ่งใดที่ แน่นอน ไม่มีสิ่งใดที่มั่นคงถาวร ไม่มีสิ่งใดที่ ได้ดังใจเรา ไม่มีสิ่งใดที่เรา ควบคุมบงการได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100% ไม่มีเลย ชีวิตก็เป็นของไม่แน่นอน จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ ชีวิตก็เป็นของที่ไม่ยั่งยืน สุดท้ายก็ต้องแปรเปลี่ยน เสื่อมชราทรุดโทรม แล้วก็แตกทำลาย ไม่มีใคร ที่จะสั่งการ บังคับได้บีบคั้นได้ว่า อยู่ให้สภาพนี้ไปได้ตลอดอย่าเสื่อม อย่าชรา อย่าเจ็บป่วย เป็นไปไม่ได้เลย นี่แหละคือธรรมดาของโลกธรรมดาของชีวิต สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นไปตามครรลองของมัน ทำอย่างไรเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ด้วยความที่เข้าใจอย่างถูกต้องด้วยปัญญา มองให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ มันคือสัจธรรม มันคือสัจจะแห่งความเป็นจริง ที่เป็นอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคทั้งหลายจะอุบัติหรือไม่อุบัติ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปอย่างนั้น มันตั้งอยู่ตามธรรมดาอย่างนั้น มันเป็นไปตามธรรมดาอย่างนั้น มันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น พวกเราลองพิจารณาดูละกันว่า ตัวเราเอง สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งบุคคลและสิ่งอื่น อยู่ในสภาพเดียวกันหรือไม่ เราเองบังคับไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้ ทำได้อย่างมากก็แค่ประคอง แต่สุดท้ายก็ต้อง เป็นไปตาม เหตุปัจจัยอยู่ดี นะให้พวกเราทราบอย่างนี้เอาไว้ ส่วนธรรมะวันนี้ก็สั้นๆนะ ไม่ยาว มีอยู่5ข้อ ต่อไปก็ให้พวกเราตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรมเพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้ง7ธรรมะวันนี้นำมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่22ข้อ37เล่ม22ข้อ37พระผู้มีพระภาคกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ทายกผู้ให้ อาหาร ชื่อว่าให้ฐานะ5ประการแก่ผู้รับ ฐานะ5ประการอะไรบ้างคือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้ความสุข ให้กำลัง ให้ปฏิภาณ ครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์และเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะ อันเป็นทิพย์และเป็นของมนุษย์ ครั้นให้ความสุขแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความสุข อันเป็นทิพย์และเป็นของมนุษย์ ครั้นให้กำลังแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งกำลังอันเป็นทิพย์และเป็นของมนุษย์ ครั้นให้ปฏิภาณแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งปฏิภาณอันเป็นทิพย์และเป็นของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายทายกผู้ให้อาหาร ชื่อว่าให้ฐานะ5ประการเหล่านี้แก่ผู้รับ บัณฑิตผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุ ให้กำลังย่อมได้กำลัง ให้วรรณะย่อมได้วรรณะ ให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณ ให้ความสุขย่อมได้ความสุข ครั้นให้อายุกำลังวรรณะความสุขและปฏิภาณแล้วจะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆสั้นๆซ้ำนี้ จำตอนอนุโมทนาในบ่ อายุโทพลโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวี สุขังโสอธิคัจฉติ เห็นเนาะอายุ โทพลโททีโรนี่เด้ ผู้มีปัญญาให้ อายุย่อมได้อายุ ให้กำลังย่อมได้กำลัง นะ ให้ วรรณะย่อมได้วรรณะ ให้ความสุขย่อมได้ความสุขให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณเห็นบ่ มันอยู่ในนี่ได้ นี่คือคำแปลของบทอายุโท นะที่สวดให้พวกเจ้าฟังซุมื้อ นะ บ่ได้อวย
สัพพีติโยนี่คือกันบ่ค่ะ
บ่คือนะสัพพีติโยแปลอีกแบบหนึ่ง แต่ตัวอายุโทนี่แปลได้ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดลงไป เฮาสิได้ผลอีหยังกลับมา มันจะมีความต่างกับสัพพีอยู่ เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิมาแปลสัพพีให้ฟัง นะ คือในพุทธศาสนาเนี่ยพุทธองค์เพิ่นสิกล่าวถึงลักษณะของ เฮาเฮ็ดอีหยังลงไป แล้วสิได้รับผลอีหยังกลับมา จังเรื่องของแค่ให้อาหารหรือให้โภชนะ นะ ให้ไปแล้วผู้ให้ ก็สิได้รับกลับมานะหาอย่าง แล้วก็ชื่อว่าให้หาอย่างกับผู้รับนำแม่นบ่ จะให้เข้าไปนี่ ผู้ใดกินข้าว ก็บรรเทาความหิว ผู้กินข้าวพอบรรเทาความหิวแล้วก็มีความสุข ก็มีกำลังแม่นบ่ จะคิดหยังบ่ออกพอกินอิ่มแล้วหัวมันก็แล่นนี่ มันก็มาเบิดแล้ว เพิ่นถึงว่าผู้ให้อาหารเนี่ย ชื่อว่าให้อายุ ให้วรรณะ ให้ความสุข ให้กำลัง ให้ปฏิภาณ เฮาให้ไปแล้วเฮาก็จะได้สิ่งเหล่านั้นกลับมา คือ มีส่วนแห่ง อายุที่เป็นของมนุษย์และเป็นของทิพย์ มีส่วนแห่งวรรณะ ที่เป็นของมนุษย์และเป็นของทิพย์ มีส่วนแห่ง กำลังที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ มีส่วนแห่งสุขที่เป็นของทิพย์และเป็นของมนุษย์ และมีส่วนแห่งปฏิภาณที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ นี่แหละ แค่ให้อาหารอย่างเดียวได้ พระเจ้าเสียให้ข้าวให้น้ำ ให้อะไรที่เป็นของกินได้นั่นล่ะแม่นเบิด ก็รวมอยู่ในอาหารนั่นล่ะ นี่ โดนๆสิได้แปลให้ฟังจักเทื่อหนึ่ง นะ เด้อนะบัณฑิตผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุ ให้กำลังย่อมได้กำลัง ให้วรรณะย่อมได้วรรณะ ให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณ ให้ความสุขย่อมได้ความสุข นะ ซึ่ง การให้ทั้งหาอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะอีหยัง เกิดขึ้นเพราะให้อาหารเท่านั้นเอง เห็นดอก หิวข้าวก็เบิดแห้งกินข้าวมันก็มีแห้ง บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนน่าสิเข้าใจ นะเห็นว่าเพิ่นว่าอดอาหารนี่ บ่โดนก็ตาย นะเฮาให้อาหารให้ คนมีอาหารการกินก็ทำว่าต่ออายุให้เขาอีกจักหน่อย เหมือนคนป่วย สิเบิ่งไว้อยู่ได้ยาวบ่ยาวส่วนหนึ่งก็เบิ่งกินได้บ่ คันยังกินได้ทายได้ก็แสดงว่ายังอยู่ได้อีกพอสมควร แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามกินแล้วบ่ทาย หรือ กินบ่ได้กินบ่ลงแล้ว ให้เตรียมโตเลยว่าอีกบ่โดน นี่ลักษณะเดียวกันว่าเป็นหยัง การให้อาหารถึงชื่อว่าให้อายุ และซึ่งการให้อาหารก็ต้องอยู่บนพื้นฐาน ตามสติตามกำลังตามความสามารถ บ่เฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อนลำบากบ่ส่งผลให้ผู้อื่นเดือดร้อนลำบาก จึงสิเป็นการให้ทานอย่าง เหมาะสม นะบ่ต้องไปแข่งกับไผบ่ต้องไปอวดไผ มีส่ำใดก็ส่ำนั้นมีอีหยังก็อันนั้นล่ะ นะ พระพุทธองค์เพิ่นก็ให้เฮ็ดทานตามกำลัง นะก็หวังว่า ธรรมะที่นำมาฝากนะสิเป็นประโยชน์ ให้เฮาได้เห็นนะการอนุเคราะห์โดยอาหาร มันก็เป็นประโยชน์แก่ผู้รับโดย นะเกิดผลหาอย่าง และเฮาเองผู้ให้ไป ซึ่งเกิดผลหาอย่างแก่ผู้รับ สุดท้ายเฮาก็ได้รับผลหาอย่างนั้นกลับมาคือกัน นะ อายุวรรณะสุขพละปฏิภาณก็ได้มาคือกัน เนาะก็พอสมควรแก่เวลาบัดนี้ สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศล ที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันไกลโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ เอาเตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ และตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนะโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยัสสวาโหติยถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสาภาคิโน ทาสมาทาเทอปติวานาจิตโตยถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุ เอากราบพระพร้อมกันกราบ